สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง วัตถุอาถรรพ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัว เครื่องรางของขลัง ความเชื่อโบราณ หนึ่ง เขาควายฟ้าผ่า คนโบราณเชื่อว่ามีฤทธิ์ในตัว เป็นของทนสิทธิ์ เป็นของที่มีอิทธิฤทธิ์ ได้รับพลังงานจากธรรมชาติ แต่โบราณมานั้นมีความเชื่อกันว่า หากผู้ใดได้ครอบครองนั้นจะส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจ บารมี เสน่ห์เมตตา เขาควายฟ้าผ่า ไม่ว่าจะเป็นเขาควายเผือก หรือเขาควายดำ ที่ถูกฟ้าผ่านั้น ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพเข้มขลัง ซ่อนเร้นด้วยความอาถรรพ์อันแรงกล้า มีพลังอำนาจ ทำให้คนสมัยโบราณเชื่อว่า เขาควายฟ้าผ่า เป็นของขลังที่มีอาถรรพ์ มีฤทธิ์ในตัวเอง จึงมักจะนิยม พกติดตัวพกพาไว้เสมอ ทั้งนี้มีคติความเชื่อว่า เขาควายเผือกเป็นของอาถรรพ์ธรรมชาติ พุทธคุณเด่นด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม แคล้วคลาดเป็นเลิศ มีโชคมีลาภ คนสมัยโบราณจึงต่างตามหาเขาควายเผือกฟ้าผ่า ผู้ที่ได้ครอบครองเขาควายเผือกฟ้าผ่า ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ เรืองเวท เรืองอาคม และเป็นผู้มีบุญวาสนาบุญญาบารมีสูง มีฤทธิ์อำนาจป้องกันแก้อาถรรพ์ต่างๆ เป็นของหายาก แก้มนต์แก้กลต่างๆ แก้ปาเสนียดจันไรต่างๆ กันฟ้าผ่า กันผีทางน้ำและทางบก ถือได้ว่ามีพุทธคุณรอบด้านครอบจักรวาล แรงด้วยคาถาและแรงคู สอง ไม้ตายพราย ในตำราเครื่องรางของขลังไทยนั้น ได้บันทึกบอกไว้ประการหนึ่งว่า อันต้นไม้ใดก็ดี ที่อยู่ดีๆ ก็มีอันเป็นยืนตายแห้งทั้งๆที่พื้นดินก็อุดมสมบูรณ์ดี ไม่มีวี่แววแห่งโรคต้นไม้ หรือแม้กระทั่งต้นไม้นั้นโดนฟ้าผ่าตายยืนต้น อยู่นั่นแหละ เรียกกันว่าต้นไม้ตายพราย จะเป็นหมากตายพราย มะยมตายพราย มะขามตายพราย ต้นยอตายพรายก็ดี หรือไม้ไผ่ ไม้รวก ตายพรายก็เหมือนกัน นำเอาชิ้นส่วนของมันมาทำเครื่องรางของขลัง อย่าได้ทิ้งให้เปล่าประโยชน์ไป หากเป็นไม้ฟ้าผ่าตายยืนต้น ถือว่าถูกต้องตรงตามตำรา จะมีอานุภาพเป็นทวีคูณ คนสมัยโบราณเชื่อกันว่า เคยเป็นที่สถิตของรุกขเทวดา ได้รับพลังทิพย์ของเทวดา จึงเป็นต้นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แม้คัมภีร์ในทางพุทธศาสนาก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้หลายแห่งเช่นกัน จัดเป็นไม้มงคลที่ควรค่าแก่การนำมาทำเป็นวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังดีนักแล สาม ผานไถ ผานไถนาสมัยเก่า นับว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ นับตั้งแต่โบราณ แก้อาถรรพ์ ขับไล่ผี ผีกลัว แนะนำคนซื้อเก็บไว้ในบ้าน ขับเสนียดจันไร ไถพลิกแม่ธรณี พลิกร้ายกลายเป็นดี มีคติความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่อกันอยู่ คือผานไถนี้ผีกลัวมาก แค่เอาน้ำล้างหัวไถไปพรมคนผีเข้า ผีก็ออกแล้ว ยังเชื่อว่าผานไถทำอะไรก็ผ่านโดยสะดวกตามต้องการ พลิกร้ายกลายเป็นดี ดังเหมือนกับผานไถที่กลับหน้าดินในการทำนานั่นเอง และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ